ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก หนุ่มกรรชัยเผชิญหน้ากฤษอนงค์ลั่นผมไม่ได้กินหญ้าก็อย่างที่เราทราบนะครับมีคลิปออกมาเรื่องของคุณกฤษอนงค์ตอนนี้คลิปก็ออกมาเรื่อยๆล่าสุดนะครับหนุ่มกรรชัยเดือดเนี่ยเผชิญหน้ากับกฤษอนงค์ลั่นไม่ได้กินหญ้าตีมูลค่าตนเองยี่สิบล้านถามกลับแบ่งกับฟิล์มคนละเท่าไหร่ จากกรณีที่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเปิดคลิปเสียงแฉนักร้องเรียนสาวและดาราหนุ่มแอบอ้างชื่อและรายการโหนกระแสเรียกรับเงินบอสปันยี่สิบล้านบาท ขณะที่ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์อดีตนักแสดงออกมาแถลงข่าวยืนยันรับงานจากนางสาวกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์เจ้าของเพจกฤษอนงค์ต้านโกงเป็นคนกลางติดต่อให้ทำ พี อาร์ โปรโมทบริษัทดิไอคอนโดยมีการพูดคุยกันครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนตุลาคมได้มีการตกลงรับงานโดยฝั่งของบอสปันมีการเสนอเงินยี่สิบล้านบาทพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษหนุ่มกรรชัยที่แอบอ้างชื่อและรายการซึ่งยอมรับว่าตอนนั้นเป็นการรับฟังข้อมูลเพียงด้านเดียวและคลิปเสียงเป็นการตัดต่อเพียงบางช่วงเท่านั้นอยากให้ฟังคลิปเสียงเต็มๆว่าตนไม่ได้เรียกรับเงินหรือว่าตบทรัพย์ด้านเพจกฤษอนงค์หรือว่าเจ๊พัดนะครับของนางสาวกฤษอนงค์โพสต์ข้อความสั้นๆว่าอนุญาตไม่ให้ราคาโจรขณะที่ความคืบหน้าทางคดีพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.เปิดเผยว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะรู้แล้วว่าใครเป็นโจรล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการกรรมกรคุยข่าวนอกจอดำเนินรายการโดยนายสรยุทธสุทัศนจินดาเชิญนางสาวกฤษอนงค์หรือเจ๊พัดประธานอำนวยการศูนย์ประสานงานส่งเสริมเครือข่ายออนไลน์มาพูดคุยถึงประเด็นที่มีคลิปเสียงตนเองหลุดออกมาระหว่างนั้นหนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดังเข้ามาในรายการด้วยซึ่งถือเป็นการเผชิญหน้าครั้งแรกระหว่างหนุ่มกรรชัยกับเจ๊พัดซึ่งมีคลิปเสียงเรียกเงินยี่สิบล้านหลุดออกมาโดยหนุ่มกรรชัยถามกฤษอนงค์ว่าคุณตีมูลค่าผมเนี่ยยี่สิบล้านบาทเหรอครับก่อนกฤษอนงค์ตอบว่าไม่เพราะยี่สิบล้านบาทเป็นมูลค่าของแผนงานเท่านั้นพี่หนุ่มตีฟาร์มค่าไม่ได้เพราะรายการพี่อันดับหนึ่งของประเทศหนุ่มกรรชัยยังบอกอีกด้วยว่าตอนนี้มีหลักฐานอีกที่ตนยังไม่ได้เปิดออกมาทั้งหลักฐานรายที่ตนเองคุยกับฟิล์มและฟิล์มกับนะครับกฤษอนงค์อ้างว่าเป็นค่าไป พี อาร์ แต่ความจริงฟิล์มส่งข้อความมาตั้งแต่แรกทำให้รู้ทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นมันแตกต่างกับที่คุณพูดโดยสิ้นเชิง กฤษอนงค์กล่าวต่อว่าสิ่งที่ตนคุยกับฟิล์มเป็นมุมเดียวแต่สิ่งที่ตนคุยกับบอสปันเป็นภาพรวมฉะนั้นสิ่งที่ตนคุยกับฟิล์มจะเป็นเรื่องของสื่อที่เราเลือกพี่หนุ่มเพราะเป็นจุดเริ่มต้นของคนรับฟังรายการพี่หนุ่มมากโดยยี่สิบล้านเป็นแบบแผนของพัดเองไม่ได้เกี่ยวข้องว่าต้องไปจ่ายกับพี่หนุ่มซึ่งจริงๆซึ่งความเป็นจริงในคำแนะนำกับบอสปันก็ไม่เกี่ยวว่าจะได้เงินยี่สิบล้านใช่ไม่ใช่การตบทรัพย์แต่เป็นแผนงานสุดท้ายเขาก็ไม่ซื้อและก็ไม่ได้จ่ายระหว่างโฟนอินอยู่นั้นหนุ่มกรรชัยได้ชวนกฤษอนงค์มาออกรายการโหนสแกพร้อมมาหรือไม่แต่กฤษอนงค์ตอบกลับว่าตอนนี้ ติดเตรียมเอกสารให้กับตำรวจและวันนี้เตรียมงานกับทนายขณะที่นายสรยุทธ์ถามว่าหากได้เงินยี่สิบล้านจะแบ่งกันคนละเท่าไหร่กับฟิล์มกฤษอนงค์กล่าวว่ายังไม่ได้ตกลงรายละเอียดเพราะบอสปันจะขอสรุปงานตอนเที่ยงคืนนายสรยุทธ์จี้ถามต่อว่าคนเราต้องคุยกันบ้างสิถ้าจะได้เงินยี่สิบล้านจะแบ่งกันอย่างไรซึ่งกฤษอนงค์บอกว่าเป็นเพียงแค่การนำเสนอแผนงานเท่านั้นถ้าหากเขารู้ว่าตนเองจะตบทรัพย์แล้วจะไปที่บ้านตนทำไม ขณะที่หนุ่มกรรชัยกล่าวว่าคุณไม่ควรไปเรียกเงินเขายี่สิบล้านไงผมไม่ได้กินหญ้าและเชื่อว่าคนดูก็ไม่ได้กินหญ้าสิ่งที่คุณพูดออกมาเอาภาษาชาวบ้านเลยนะเขาเรียกว่าแถขณะที่กฤษอนงค์ก็บอกว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดศาลจะเป็นคนตัดสินพร้อมกับถามกลับว่าพัดตบทรัพย์เขาตรงไหนนะครับกฤษอนงค์กล่าวว่าตนไปตบทรัพย์เขาตรงไหนตนไม่ได้เงินจากเขาแค่ให้แผนงานไปเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีที่ตนเอาผู้เสียหายไปร้องเขาจากเขาเป็นสิบล้านนะครับนี่คือข้อมูลนะครับที่เกิดขึ้นนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เอามานำเสนอกันครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตฟังครับ